สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะ หลังจากที่บ่าวตุ้ยรายงานไปเนาะพี่น้อง ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าโต๊ะจีนพอเพิ่นใส่เต็นท์เนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งเอา โอ้โห หลายปานนี้บ่พี่น้อง 330 โต๊ะ <coughs> โต๊ะละแปดท่าน แขกเพิ่นมาประมาณเกือบ 3,000 คนพี่น้อง 2,600 กว่าคนพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่งเอา ป๊าด สาวน้อยลำเพลิน show ถือว่าได้รับเกียรติอันสูงส่งอันยิ่งใหญ่มหาศาลเลยพี่น้อง ผมก็จะจำไว้จารึกครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ว่าได้มาเล่นให้พี่น้องทาง โอ้โห พี่น้องเบิ่งเนี่ย พี่น้องเบิ่งเอานำผม ป๊าด พี่น้องเบิ่งกันแหน่ โพดโพบักโม่บักแตงแท้ ป๊าด งานสร้างนะพี่น้องเนี่ย เพิ่นสิให้นี่ ผู้บ่มีอันนั้น ผู้บ่มีบัตรก็มาเบิ่งทั้งหลังทั้งหน้าพี่น้อง ป๊าด โพดโพบักโม่บักแตงนะเนี่ย น้องเบิ่งเอาพวก ป๊าด โอ้ โพดโพบักโม่บักแตงนะพี่น้อง ป๊าด ข่อยสะออนพี่น้อง ข่อยออนซอนดี เบิ่งเนี่ย ป๊าด <laughs> ยิ่งใหญ่ดีพี่น้องผู้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ท่ามกลางดงโต๊ะจีน โอ้โห พี่น้องเบิ่งเอาเลยนี่ ปาด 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 อ้าว สวัสดีไอเดียวครับ สวัสดีไอเดียวครับ สวัสดีอาจารย์เกม
ครับ
อาจารย์เจมส์
สวัสดีครับ
สวัสดีจาง สวัสดีว่าที่
สวัสดีครับ
ว่าที่ชื่อไหน
ครับ
อย่างพากันเว้าพื้นเจ้านายดิ
แม่นครับ เว้า ฮะ บ่ครับ บ่ได้เว้าพื้นเจ้านายครับ
โอ้ อ๋อ แม่นแหละ สามหนุ่มสามมุมอ่ะ
แม่น
JKG เพิ่นสินั่นพี่น้อง เพิ่นสิไปเซาชุดสูทมานี่
แม่นครับ
คือว่าสิเซาชุดสูทบ่
ผูกไทพู้นนะครับ
ปาใส่ขาสั้น
แม่นครับ
เป็นหยังคือสิใส่สูท
ใส่ผ้าสรง ผูกไท โอ้ย มื้อนี้งานแบบแขกผู้มีเกียรติมาหลายครับมื้อนี้
ผู้มีเกิบพะแนวเฮาได้ปะเนี่ย
แม่น เฮาผู้มีเกิบ
พี่น้อง โพดโพดดีพี่น้อง วันนี้อาจารย์เกม อาจารย์เจม อาจารย์ทีอยู่ท่ามกลางโต๊ะจีน
แม่น
ที่ไม่ได้กิน
ได้แค่กิน
ฮะ
ได้แค่กิน
ได้ข่าวว่าสั่งถุงเอาใหญ่สุดมาเตรียมไว้มันหยังเนี่ย ไว้เก็บขยะหรือไว้หยัง
โอ้ย อันเก็บห่ออาหาร
เอาบอกตรงๆ เล่นมาไว้ห่อเตี้ย
แม่นครับ ห่อ
ไปขอเป็นคนกระเชียให้อยู่มั้ง
อัน บ่เป็นหยังครับ ขอหาเพิ่นให้หน่อยครับ ก็ห่อเอา
<laughs> พี่น้องเว้าหยอกเด้อ ไม่ใช่ว่าเว้า ว่านี่เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนนะพี่น้อง
ผมเว้าอีหลีครับ
ฮะ เว้าอีหลี นั่นบอกว่าที่
ปลาเลี้ยจะเคืองกัน
ฮะ
บ่ครับ
พี่น้องครับ น้องโดนี่ จักสิโสดแน่บ่โสดแน่เด้อครับ จะถ้าเบิ่งแต่น้องจ้างเขานี่ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ครับ โสดครับ แม่น
อ่ะ ผัวกระเทยทั้งนั้นเลย เว้าหยอกครับ แต่เนี่ยโสด 100% ครับ
แม่น
แต่ไอ้โดนี่หลังๆ มา ตุ้ยรู้โลกรู้อ่ะ เฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดคืออาจารย์เกมหลาย เฮ็ดหยังก็จะให้เขาเห็นแม่ลี่แน่
อาจารย์เกม
อาจารย์เกมน่ะจะเข้าใจบ่ เบิ่งแล้วไว้
ครับ
เออ นี่นะ เฮ็ดหยังกันระมัดระวังเด้อล่ะ กล้องมันหลาย ตุ้ยรู้โลกรู้เด้
โอ้
ตัวอย่างถือว่าดี
กันนี่แหละ
หลายๆ อาจารย์เกมวันนี้รู้สึกจะกดดันไหม เล่นท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
กดดันครับ
กดดันเรื่องอะไรครับ
ไฟจะส่องตาเพิ่น
บ่ไฟส่องตาหรอก อาจารย์เกมแล้วกดดันคือไฟหลักมันหลายแฮงพี่น้อง สอง แม่นเบิดนี่เนาะ สอง สี่ เท่าไหร่นะ อันจาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 14 ครับ 14 15 16 ข้างหน้า ป้า แม่นครับ มันอยู่แล้ว อาจารย์เกม
เห็นว่าเบิด
ข่อยถามเจ้าตรง ระหว่างไฟประดับกับไฟเนี่ย อันไหนยากกว่ากัน ซ้ำกันบ่
ไฟประดับกับไฟนี่บ่ครับ
บ่ต่างกันบ่
มันยากคนละแบบครับ
ยากไหนบ่ให้ฟังด้วย
ไฟนี่มันก็สิได้ติดตั้งหลายคน เราเดินระบบ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะบ่เกินห้าคน
บ่ ประมาณเห็นมาประมาณ 20
ป๊าด 20 ได้บ่
แม่น หลายเขา
โอ้
มันแม่นเบิดเลยทั้งหน้านะพุ่น
ฟังแม่น มันหลาย
มันหลาย
แล้วก็มันก็คือคล้ายๆ กันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันสิบ่ได้แบบต่อสายสัญญาณ มันแค่ต่อไฟจาก
ส่วนไฟผมแบบ ผมกดดันอยู่ แต่ส่วนจอผมบ่ค่อยกดดันหรอก เพราะว่าอาจารย์เจมส์เรา แต่เราขออยู่ เราครูเธอบ่ดับได้ มื้อนี้ขออีกอย่าง <laughs> อย่ามีปัญหาอย่างนั้น ยกมือถ่วมหัวนั่นล่ะเด้อเจมส์
ครับ
ยกมือถ่วมหัวได้
เมื่อยามลองเนี่ย ยามลองบ่มี บ่มีดับ
เพราะไอ้ซื้อว่าบอสโจสิมาเท่านั้นแหละ มื้อวานนี่มีแนวแล้วครับ จอนี่บ่ควันขึ้นครับ ต้องมีดับเลยครับ ดับอยู่จอกลางตลอดเลยพี่น้อง ว่าบอสโจสิมานี่ จังได๋ก็เอา ทุกอย่างทั้งนี้นั้นก็องค์ประกอบนี่ครับ นี่ที่สำคัญ หัวใจสำคัญนี่ครับนี่ มื้อนี้ครับพี่น้อง สิหมู่หรือจ่า ถ้าฟังอาจารย์ที่มื้อนี้ ผมบอกตรงๆ เลย หมู่หรือจ่า นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
จ่ากับหมู่เนี่ย
อาจารย์ใหญ่กว่าแล้ว หมู่ก็ 10 ปี
ภาษาจีน
พาเพิ่นย่างไปหาว่าเซ็นแล้วว่าปีหน้ามาอีกนั้นรับรองนะครับ แสดงว่าผ่าน
เล่นได้สามแชนแนล
ถ้าเบิ่งครับ แต่คิดว่าสิเป็นข่าวดีดอก
คันเพิ่นบ่เว้าเด้
ฮะ สิเพิ่นบ่จ้างก็คือ สิเพิ่นบ่จ้างต่อกัน ทีมงานเราไปหาลักห่อของเพิ่นเนี่ย นี่โตจีนโตเจอเนี่ย เอาพี่น้อง เว้าหยอกกันเนาะ เหมือนกัน เอา สู้ๆ เด้ออาจารย์เกมเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
เพราะๆ แน่เรื่องผู้สาวก็อย่าเบิ่งคักหลาย
ปีนี้ก็
กัน
ปีนี้ก็เล่นเดี๋ยวอยู่ปีหน้าจ้างหนัง
เออ น่ะ เบิ่งอาจารย์เกมนะ เล่าหาครอบหาครัวเด้อ
ภาษาจีนเนี่ย ภาษาไทย
ปัด ฮู้บ่ว่ามื้อนี้คนเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ฮู้บ่ 2,600 กว่า บัตรเชิญเพิ่นน่ะ
บอกภาษาจีนนำเนี่ย บอกภาษาไทยนำ
อันนี้ตัวจีนได้บ่ทันได้รวมกับอันคน
อันกับบัตร ผู้บ่มีบัตร แต่เพิ่นให้เบิ่งได้ทั้งหน้า ทั้งหน้ากับผู้สาดได้ เพิ่นบอกกับทั้งหลังนั่น ได้ ทั้งข้างอีก เอา ร่วมลุ้นกันพี่น้องนี่ ให้แรงใจกันพี่น้องเนาะ นี่ป๊าด พี่น้องเบิ่งเอา โอ้โห ม่วงหมกแตง คน นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง โพดโพม่วงหมกแตง โพด
อาบน้ำ 20
เท่าไหร่นะ ไปเขาเจ้าเอ็ดเอาประเทศติ มาพี่น้อง เข้าท่าเนี่ย เดี๋ยวจังหน่อยบ่าย 3 กว่าๆ จะเริ่มปั้นพี่น้องเนาะ เฮาก็ซาวเช็ค เช็คระบบเช็คหยังนะพี่น้อง เอา อย่าลืมมาให้แรงใจกันนะพี่น้องเด้อ วันนี้ที่ลานกิจกรรม นิคมอุตสาหกรรม 304 พี่น้อง เข้ามาเบิ่งได้เลยพี่น้อง เพิ่นให้เบิ่งอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง ส่วนทางเบื้องหลังเขากำลังลุยพี่น้อง กำลังเก็บของเก็บหยัง กำลังลงของลงหยังนะพี่น้องเนาะ วันนี้ใส่เต็มที่เลยแหละ นี่ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเด้อ มาให้แรงใจหลายๆ พี่น้องเนาะ เอา ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ